สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่ผู้สุคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในการเตรียมความพร้อมติดตั้งระบบเวทีแสงสีเสียงของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ก่อนสิทำการแสดงในคืนนี้ครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ระบบเสียง บรรยากาศบริเวณงานครับ ในรอบค่ำคืนนี้ ขณะนี้เวลานะครับกับ 17 นาฬิกาครับ ก็คือกับ 5 โมงแลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลย
สวัสดีครับ ไลฟ์สดช่องพ่อทูน คนดู 300
พี่น้อง 300 สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ เดี๋ยวกำลังสิ
พี่น้อง ให้ทีมงาน พี่น้องว่าทีมงานเขาคือจวดแท้ คือเร็วแท้
นะครับ เดี๋ยวกำลังสิไปให้จวดก่อนนิดหน่อยกัน
ถ่ายคลิปบอกว่า
ให้ถ่ายคลิป นี่บรรยากาศในบริเวณงานครับ นะเดี๋ยวนะครับ สถานที่ก็จะประมาณนี้ครับ เอาพี่น้องฟังนี่ สิ่งนี้ก็ขึ้นหนึ่งครั้งแล้ว มีเวลาอีก 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาเตรียมความพร้อมให้แล้วก่อนนะครับ คือ 2 ทุ่มตรง ตามที่เวลากำหนดไว้ครับ บรรยากาศนะครับ ในบริเวณเวทีครับ ในขณะนี้ ทางนี้ก็ว่าในจานเทียน
ครับพี่น้องครับ เอายอดเอาตำหุ่ง
เอา นี่ยังก็กินไป ว่าได้อยู่ได้กินไป นี่ครัว เขาพยายามขยับเข้าไปให้ เพื่อเอาสัดส่วนนี่เจ้าของก็พอแล้วนี่
เอาขวดคือนี่พอดีมื้อนั้นเพิ่นตัดเจ็ด
นี่ตรงนี้มันก็กางเต็นท์ได้อีกเนี่ย ได้อีกเต็นท์หนึ่งบ่ได้ หมายถึงว่าเต็นท์น่ะ ศิลปินก็อยู่ได้ มันต้องขยับซอยเขานำ เพราะต้องใหญ่ เพราะพื้นที่มันก็จำกัด มันมีเบ็ดบ่
จาก ตัวหนึ่งมันอยู่ในข้างในอยู่ใต้โต๊ะ
เอาทีมงานนะครับร่วมแรงแข่งขันทุกท่าน เวลาขณะนี้นะครับ 17 นาฬิกา พอดี นะครับ 5 โมงแรง ตอนนี้ก็ถือว่า ทีมเวที ก็คงจะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ก็จะเหลือทีมนั่งร้าน ทีมเสียง ก็ ซีกหนึ่งก็โอเคแล้ว เหลือซีกนี้ ทีม ไฟกับทีม LED นะครับ standby เลยนะครับ อยู่สถานที่ตรงไหนนะขณะนี้ นะครับก็จะเหลือทีมไฟตอนนี้เห็นทีมไฟขึ้นบนเวทีแล้ว ทีม LED นะครับเหลือทีม LED เตรียม standby นะครับจับตัวไหนได้ก่อนก็ ฝั่งไหนที่เสร็จก่อน วันนี้นะครับกำหนด เราเตรียมความพร้อม standby นะครับ2 ทุ่มตรงเด้อ นะครับ2 ทุ่มตรงไม่ใช่3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มตรงให้เสร็จหมดนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเวลาเรามาถึงก็ พอดี นะครับระยะทางก็200เกือบ50 กิโล สำหรับสถานที่ตอนนี้เหลือหลังเวที รถคันนี้นะครับมาเคลียร์ขยับตรงเลย เดี๋ยวทีม ศิลปินที่ตั้งเต็นท์นะครับเดี๋ยวเต็นท์สองหลังนี้ออกเลยนะครับนี่เขียวกับแดงของใครนี่ มาตั้งด้านหลังเลย เอา ทีมงานนะครับ standby วัดคอตูมที่นี่ คือหลายเถอะสมาชิกไหม โอ้ครัวเฮียนหนึ่งเอาเลย เยี่ยม ให้มันได้เต้นมาสุคนสุเพลงนี่ล่ะ ใช่ล่ะหัวหน้าเกี้ยง ยายปอ อย่าให้สุดเสียเด้อ ปาด ฮะ ย้ายทุกเต็นท์เลย เดี๋ยวพ่อจะบอกว่าตั้งมังได้ ฮะ
ฝั่งนี้ก็ถือว่า ระบบเสียง
โอเคแล้วนะครับ เอาจังใดก็ฝากพี่น้องเด้อนะครับ มื้อแลงพ้อกันกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ในสถานที่ตรงนี้ครับ วัดเสมาใหญ่ บ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่พี่น้อง สถานที่มื้อแลงก็มีศิลปินรับเชิญก็คือทีมงานโตเกียวมิวสิคนะครับ นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ มื้อแลงเข้ามาให้กำลังใจ บ่ได้กะนะครับ กลุ่มปิดทางเพจเพชรลำเพลินนะพี่น้องเด้อ ครับ ทางกิจกรรมทางกองอำนวยการนะครับ ก็สิมี บ่ว่าสิเป็นการทำบุญ แล้วก็มื้อแลงสิมีรำบวงสรวงครับ ก็เริ่มตั้งแต่คงจะเป็น 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ทีมไลฟ์สดก็มาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศในบริเวณงานครับ ก่อนที่สิทำการแสดงนะครับ มื้อนี้เวลาก็ 17 นาฬิกาครับ อีก 10 นาทีครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับในเขตพื้นที่ไกลๆ พื้นที่ใกล้เคียงครับ มาพ้อกัน เป็นนะครับ ครั้งที่ 2 หรือฤดูกาลที่ 2 ที่มาทำการแสดงสถานที่ตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับ ทุกๆ ท่านที่ไว้วางใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาเป็นดอกไม้ประดับในงานครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วมงานเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมทำบุญนะครับ ในวันนี้นะครับ จะเป็นสอยดาวตักไข่ปลาก็ดีนะครับ มาปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ ก็ขอให้บุญกุศลของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกๆ ท่านนะครับ ที่อยากจะมาร่วมปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่เสี่ยงของพวกเรานะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับ เพราะว่ามีคณะกรรมการนะครับ รอ